14 สิ่งที่เป็นที่สุดในชีวิต 1. ศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิตเราคือตัวเราเอง 2. ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราคือความอวดดี 3. การกระทำที่โง่เขลาที่สุดในชีวิตเราคือการหลอกลวง 4. สิ่งที่แสนสาหัสที่สุดในชีวิตเราคือความอิจฉาริษยา 5. ความผิดพลาดมหันต์ที่สุดในชีวิตเราคือการยอมแพ้ตนเอง 6. สิ่งที่เป็นอกุศลที่สุดในชีวิตเราคือการหลอกตัวเอง 7. สิ่งที่น่าสังเวชที่สุดในชีวิตเราคือการถดถอยของตัวเอง 8. สิ่งที่น่าสรรเสริญที่สุดในชีวิตเราคือความอุตสาหวิริยะ 9. ข้อบกพร่องที่ใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตเราคือการมองโลกในแง่ร้ายและไร้เหตุผล 10. ทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตเราคือสุขภาพที่สมบูรณ์ 11. หนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราคือหนี้บุญคุณ 12. ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเราคือการให้อภัยและความเมตตา 13. ความล้มละลายที่สุดในชีวิตเราคือความสิ้นหวัง 14. สิ่งที่ทำให้รู้สึกอิ่มใจมากที่สุดคือการให้ทาน